งำงำงำอร่อยมากเลยทุกคน กินไก่แล้วก็ดูช่องบันนี่และชายก็ไปด้วยนะ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยล่ะงำอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งกิ้งให้บันนี่ด้วยนะ
อิราเชมาเซ
เดโตตีตาตูเตเด
เอาจะทำอะไรน่ะ
โดเดดีดูบังเก เออิสเดบิดีกูตุกติเกอโตโตเปเปเปปัม
เอา ยายเออเออไอ เออฉันก็ดีเลยเล็กน้อย
โอเค เป็นไงทุกคนวันนี้มาเจอกันกับของเล่นของบันนี่เมื่อกี้โดนระเบิดระเบ้อไปหมด ลุกลุกอ่ะลุกแล้วนี่นะไม่เป็นไรถ้างั้นเราไปดูการของเล่นของบันนี่มีอะไรบ้างหนึ่งสองสามสี่ห้าหกอีโดเบดา ถ้าเราตีอันนี้เราจะรอดไหมหนึ่งสองเอ้ย
เอ้า ไม่น่าจะรอดนะโอ้รอบนี้รอดแฮะไอ้เออโอ
รอด อ้า ลูกหลง
<laughs> ฉันก็ยังรอดอยู่นะ ไปดูกันของเล่นของบันนี่
โอเค ไปดูกันเย้
นี่มันอะไรนะบันนี่
มันคือของเล่นของบันนี่เองแหละแชคเกิล
โอ้แต่ว่ามันดูเหมือนจะเป็นถังระเบิดพร้อมกับสีรุ้งเลยแฮะอย่าบอกนะว่านี่เป็น
สวยไหม สวยไหมฟิว
ระเบิดสีรุ้ง โอ้ฉันก็ยังไม่เห็นอะไรเลยน่ะ
ใช่แล้ว เร็วมาแชคเกิลถอยออกมาเร็ว
เออ
พร้อมแล้ว
พร้อมแล้วพร้อมแล้ว
วิว ระเบิดสีรุ้งเป็นไงสวยไหม
ว้าวนี่มันพลุชัดๆเลย
ดูชัดๆชัดๆอีกรอบไหมชายเกิลสวยดีนะบันนี่ว่านะ
ดูชัดๆชัดๆอีกสักรอบโอ้ลงมาเป็นฝนดาวตกสีรุ้งโอ้ตกลงมาแล้วเป็นฝนดาวตกเลย
ออกห่างออกห่าง สวยยัง สวยไหมสวยไหม
ว้าวสวยมากนี่มันฝนดาวตกชัดๆเชคก็ให้คะแนน
ให้คะแนนเท่าไหร่ ทุกวันนี้ให้คะแนนเท่าไหร่
ให้คะแนนสิบเต็มสิบเลยนะ
นู่นนู่นบันนี่ตั้งไว้ตรงนู้นนะชายเกิลไกลๆนู่นไกลๆนู่นตรงพื้นหญ้าเห็นไหมเห็นไหม
โอ้เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
โอเคบันนี่จะกดแล้วนะ วิว เป็นไงสวยไหม
ปล่อยพลุ ว้าวสวยเวอร์ว้าวทุกคนจากระเบิดเมื่อตะกี้ระเบิดพลุระเบิดสายรุ้งของบันนี่ทุกคนให้กี่คะแนนน่ะชายเกิลนะขอให้ไปเลยสิบเต็มสิบ
ว้าว
แต่ว่า
ได้สิบเต็มสิบเลยเหรอ
ใช่เลยทุกคนให้กี่คะแนนคอมเมนต์มาเลยนะใต้คลิปนี้หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบกี่คะแนนว่ามาส่วนด้านหลังชายเกิลนี่มัน โอ้
ไม่ให้ดู
เอ๋ สงสัยชายเกิลจะตัวใหญ่ไปบังทุกคนไปด้วยเลยเมื่อตะกี้น่ะ อะไรน่ะ
กดเลยกดเลยนี่พลุอีกรูปแบบหนึ่งสวยไหม
ว้าวนี่มันกำแพงสายรุ้งโอ้ ตุ่ม ว้าวฉันก็ชอบอันนี้นะ ว้าว
อันนี้ให้เท่าไหร่
อันนี้ให้เกินอันเมื่อกี้น่ะเอาไปเลยสิบห้าเต็มสิบทะลุทะลุ
ว้าว
ฮ่า
สวย
อันนี้มันสวยขอดูชัดๆชัดๆอีกรอบได้ไหม
ได้สิชายเกิลชัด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 เหรอ
ใช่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 
ชึบ กดเลย นี
ตุ้ม
่
ตุ้ม ตุ้มไหม ตุ
ตุ้ม้แล้ว
ม ว้าวอันนี้เจ๋งฉันชอบฉันชอบอันนี้ทุกคนชอบอันนี้เหมือนชายเกิลหรือเปล่าถ้าชอบเหมือนชายเกิลกดหนึ่ง
เป็นไง
ว้าว อันนี้เหมือนเป็นดาวเลยน่ะ ดาวค้างฟ้า เธอ เป็นคิวบิกเป็นลูกบาศก์ดาวค้างฟ้าสายรุ้งน่ะ ว้าว เก๋แฮะบันนี่เธอมีของเล่นเจ๋งๆทั้งนั้นเลยน่ะทุกคนใครชอบเล่นของของเล่นของบันนี่บ้างให้สิบห้าเต็มสิบไงที่ให้คะแนนไปแล้วน่ะ
ง่ะให้คะแนนเท่าไหร่อันนี้ ว้าวเจ๋งแฮะงั้นเอาอันใหม่ออกมาเลยไหมล่ะ
ใช่ เอามาเลยสิว้าวของเล่นเจ๋งทั้งนั้นเลย
ของเล่นต่อไป ชายเกิลงงแน่อันนี้นะ นี่ขึ้นเลยขึ้นเลย
เออ อันไหนเชคก็ลองสิ เอาเชิบเพิ่มเพิ่มเพิ่ม เชิบขึ้นแล้วว้าว อ่างอาบน้ำพร้อมกับล้อเทอร์โบ ว้าว เออเออ เออ รู้สึก ได้ถึงความ บริสุทธิ์ของอากาศข้างบน ว้าว มันลอยได้มันค่อยๆไปเนิบๆค่อยๆเดินทางออกสู่โลกกว้างโอ้ย เอ้า มันแบบละมุนละม่อมละเมียดละไมมันละมุนมากเลยน่ะอ่างอาบน้ำลอยได้ของเธออันนี้น่ะ ว้าวว้าวว้าว
เดี๋ยวไหม
เออมันก็เก๋อยู่นะจะว่าโอ้ย
<laughs>
เออเออ
มันอันตรายไปนิดหนึ่งนะบัดดี้ว่าน่ะ
มันมีระบบทำลายเจ้าของด้วยเหรอนี่
บัดดี้อยากนั่งบ้าง
เช
ครับ นี่ขอนั่งดูขอนั่งหน่อยขอนั่งหน่อย ว้าว
ว้าวขึ้นไปแล้วขึ้นไปแล้ว
มันเดินทางช้ามากเลยชายเกิลโอ้แต่มันลอยไวมาก
เห็นไหม ฉันบอกแล้ว มันแบบเนิบเนิบนิ่มนิ่มนับนับแบบละเมียดละไมละมุนละม่อม
โอเคให้คะแนนเท่าไหร่หน้านี้
อันนี้ฉันให้ไปสักเจ็ดเต็มสิบละกันนี่มันก็ดีแต่แบบไม่ว้าวเท่าสีสันสดใสฉันก็อาจจะชอบความสดใสน่ะทุกคนให้คะแนนอันนี้เท่าไหร่คอมเมนต์กันมาหน่อยจ้า
อืม เป็นความสดใสของวัยรุ่น
เฮ้ยเจนซีน่ะรู้จักไหม
งั้นเราไปของเล่นต่อไปเลยดีกว่า นี่ของเล่นต่อไปของบันนี่คืออันนี้ นี่
นี่มันถังขยะนี่บันนี่
ไม่ใช่ นี่มันคือปืนใหญ่ถังขยะชายเกิล
เอ้า
พร้อมนับถอยหลัง ห้า
สี่
สี่ สาม อ่ะช่วยนับหน่อยสิ
อ่ะสองหนึ่งไปได้ว้าย
ว้าว
เอ
เป็นไง
อบันนี่
มีลูกระเบิดออกไปไหม
ไม่มีอะไรออกมาทางนั้นเอ้ยเออเออ
ไม่ไปแฮะ ว้าว
เออสภาพ
ไปไหม ว้าว ว้าวว้าว
เออ
ว้าว ว้าวว้าว
เออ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 
ว้าว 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 ว้าวว้าว โอ้บันนี่รู้แล้วทำไงใช้ก็ใช้ก็อยู่นิ่งๆนะ
เธอจะทำอะไร
ใช้ก็อยู่นิ่ง นี่นี่นี่
โอ้ my god
ชึบ
อย่าบอกนะว่าเธอจะเอาฉันเป็นเจ้ยเป็นลูกกระสุนน่ะ
ใช้ก็เธออย่างอแงน่ะ นี่ อ่ะ พร้อมแล้ว
เอ้ย
ว้าว
Oh my god อันนี้ไม่ผ่าน อันนี้ไม่ผ่าน
มันดูรุนแรงไปหน่อยเหรอ
ใช่เลยน่ะ ร่างของเราสองคนกระนอนกระจุยกระจายเต็มพื้นไปหมดแล้ว โอ้ my god ถอยเลย
โอ้แย่อันนี้ให้ศูนย์เต็มสิบไปเลย
ถอยทับถอยทับ ศูนย์เต็มสิบจริงๆ
โอเค ไม่เป็นไร ของเล่นถัดไปของบันนี่ดีกว่า นี่เลย เป็นไง
นี่มันตุ๊กตา ตุ๊กตากรวย
นี่ <laughs> ป่วน
<laughs> ตุ๊กตากรวย
โอ้บันนี่รู้แล้วทำไงต่อตุ๊กตาสร้างความปั่นป่วนไม่รู้แล้วทำไงเช็คเขา
โอ้เชคก็ขอลบร่างเชคก็ตรงนี้ออกก่อนนะ
นี่ฮะไม่ไม่ไม่ต้องไม่ต้อง นี่ไง
โอ้
อย่าลบอย่าลบใช้ก็อย่าลบไม่เอาไม่เอาไม่เอานี่นี่มันนี่จะทำอย่างนี้ นี่แล้วก็อย่างนี้ อ่า ไป
เออ
อ่าตัวเช็คเขาแข็งแฮะ
ตัวเชคก็หนักไปน่ะ ดูแล้ว
ย
<laughs> เจ้าตุ๊กตามันบอบบางขนาดนี้มันโดนสวิงแทนน่ะ
ู ตัวนี้ให้เท่าไหร่ชายเกิลให้คะแนนเท่าไหร่
เอาไปเลยสองเต็มสิบทุกคนให้คะแนนเท่าไหร่นะตัวนี้น่ะ
วันนี้ว่าเราต้องแอดเพิ่มไปหน่อยนิดนึง
เพิ่มเทอร์โบเพิ่มเทอร์โบใช่ไหมใช่ไหม
อ่าเทอร์โบลูกใหญ่ไปเลย
ว้าวนี่มันอะไรเนี่ย ใหญ่เวอร์ว้าย
ไอ้
โอ้ my god
อาจารย์ก็คงสว่านน่ะ
โอ้ my god เป็นไหนแล้วเป็นไหนแล้วว้าวว้าว
อย่างเท่เลย ว้าวเจ๊ก็ทรงสว่าน ไปไหนละ
อยู่นู่นอยู่นู่นอยู่นู่นเย
ว้าวเจ๊ก็ทรงสว่าน
้ย โอ้โอ้
ให้เท่าไหร่ให้เท่าไหร่อันนี้ให้เท่าไหร่
อ่ะให้เพิ่มมาอีกหน่อยเป็นห้าเต็มสิบละกัน ทุกคนให้เท่าไหร่ก็คอมเมนต์กันมันนะ
เย้ นี่เลยชายเกิลอันสุดท้ายเรายังอยู่กับระเบิดอยู่ นี่คือพลุระเบิด นี่พลุระเบิดเรืองแสงสวย
เอ๋ผู้ระเบิดเรืองแสง เราขึ้นไปนั่ง
สวย
เออเชคก็รู้สึกไม่ค่อยปลอดภัยเลยนะอันนี้
เราเราจะไปนั่งทำไมอ่ะชายเกิลนี่นี่นี่เอาร่างมันนี่ไปด้วยเลย นี่เดี๋ยวมันนี่จะผูกให้ฮะสวย
เอ๋กำลังเฝ้าดูอย่างใจจดใจจ่อ
เอาเชือกผูกไป ผูกอันอันนี้แล้วกัน อ่าโอเค พร้อมไหมพร้อมนับถอยหลังยังชายเกิลอ่านับให้หน่อยเดี๋ยว
ห้า สี่
จะไปใกล้ทำไมเดี๋ยวก็โดนลูกหลงอีกหรอก
สาม สอง อันหนึ่ง ปล่อยได้ เออตุ๊บเออ
ว้าว
โอ้
นั่นไงบันนี่บอกแล้วว่าโดนลูกหลงหรอก
เออเอยอันนี้ไม่ผ่าน
สรุปสวยไหมเนี่ย
อันนี้มันดูแปลกๆนะเช็คเกิลขอ
มันจะไม่ผ่านได้ยังไง ก็เธอไปอยู่ใกล้มันน่ะ ไป
โอ้โอ้สวยแล้วสวยแล้ว
นี่ไง
โอ้พอขึ้นไปถึงข้างบนได้
ชายเกิลเธอว้าวุ่นมาก
พอขึ้นไปถึงข้างบนได้ก็สวยอยู่ เอาไป
สวยอยู่แล้ว นี่เดี๋ยวบันนี่จะผูกตัวชายเกิลไปด้วยนะ คอยดูนะ
เอาไป
นี่ปั๊บ
เก้าเต็มสิบ
โอเค แล้วก็เอาบันนี่ไปด้วย <laughs> โอเค
แพ็คคู่
ถอยมาหน่อยเดี๋ยวเธอโดนลูกหลงอีกเร็ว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 
แพ็คคู่แพ็คคู่โอ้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 
อ่ะนับถอยหลังให้บันนี่หน่อยเร็ว
อ่ะห้าอ่ะสี่อ่ะสามอ่ะสองอ่ะหนึ่งไปได้ ว้าวว้าวตุ่มต่ำจบปิ๊ง
เป็นไง สวยไหม <laughs> บันนี่ว่าสวยอันนี้ให้สิบเต็ม วู้วู้
<laughs> เป็นยังไงกันบ้างทุกคน
ทุกคนชอบไหมสำหรับคลิปแบบนี้นี่บันนี่มาอยู่หน้ากล้องแล้วอ่าชอบของเล่นของบันนี่ไหมใครชอบกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะ กดแชร์บอกเพื่อนด้วย อย่าไปลืมมาดูบันนี่ใน YouTube ด้วยนะ เดี๋ยวนี้ไม่มีใครมาดูเลย
ใช่เลย
เฮ้ย
เอ้าน้อยใจหนึ่ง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 